สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะครับผมที่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นถึงขั้นเป็นการเผชิญหน้าแบบตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่างมหาอำนาจทางทหารอีกคู่หนึ่งสำหรับอิสราเอลนะครับผมไม่ได้หยุดอยู่แค่อิหร่านเป้าหมายต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นตุรกีครับเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นบทความจากเว็บไซต์สำนักข่าวอัลจาซีรานะครับผมได้ไปอ่านแล้วก็ได้ทำการสรุปนะครับผมบทวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันว่าทำไมตุรกีเนี่ยถึงจะกลายมาเป็นเป้าหมายต่อไปของอิสราเอลเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับหลังจากการโจมตีในกรุงโดฮาในเมืองหลวงของประเทศกาตาร์นะครับผมโดยทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยถึงแม้เป้าหมายจะเป็นกลุ่มฮามาสก็ตามแต่การโจมตีครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนะครับผมทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างมากเพราะอิสราเอลเนี่ยแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกล้ายกระดับความขัดแย้งกับประเทศใดก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาตราบเท่าที่พวกเขาจำเป็นต้องทำด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมพวกนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเลยได้เริ่มออกมานะครับผมแสดงความกังวลกันว่าอิสราเอลจะกล้าทำอะไรที่รุนแรงไปมากกว่านี้ไหมซึ่งแนวโน้มที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็คือการยกระดับความขัดแย้งไปสู่คู่ขัดแย้งใหม่ซึ่งก็เป็นนะครับผมระดับของมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคอย่างตุรกีเพราะล่าสุดนี้เองทางการอิสราเอลเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงว่าตุรกีเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่แข่งของอิสราเอลอีกต่อไปแต่ตุรกีเนี่ยเป็นศัตรูของอิสราเอลและไม่ใช่ศัตรูธรรมดาเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดในภูมิภาคด้วยคือเรียกได้ว่าอิสราเอลกับตุรกีเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกันมาตั้งนานแล้วนะครับโดยความที่ฝั่งของตุรกีเนี่ยก็สนับสนุนนะครับผมคู่ขัดแย้งของอิสราเอลอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นการสนับสนุนทางการทหารนะครับผมแต่ทางการเมืองและการทูตเนี่ยตุรกีเนี่ยสนับสนุนนะครับผมกลุ่มของปาเลสไตน์อย่างเปิดเผยซึ่งหลังจากที่ทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยออกมาประกาศว่าตุรกีเนี่ยเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดเนี่ยทางฝั่งของตุรกีเองเนี่ยนะครับผมก็มองว่าอิสราเอลเนี่ยกำลังจะทำการนะครับผมจัดระเบียบอำนาจในภูมิภาคนี้ขึ้นมาใหม่โดยการทำให้อิสราเอลเนี่ยนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งเบอร์เดียวที่มีอำนาจทางการทหารและการเมืองอยู่ในจุดสูงสุดซึ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคของพวกเขาอย่างเดียวเลยเนี่ยในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็คือตุรกีนั่นเองโดยที่หลายคนก็มองว่าการแผ่ขยายอำนาจของอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของแนวความคิดที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลหรือผู้นำของอิสราเอลอย่างเนทันยาฮูเนี่ยมีความตั้งใจจะสร้างสิ่งนี้มาอย่างยาวนานมันคือแนวความคิดของ Greater Israel นั่นเองนะครับแนวคิด Greater Israel เนี่ยคืออะไร มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การขยายขอบเขตดินแดนหรอกนะครับแต่มันเป็นการขยายอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งการจะทำตามแนวคิดนี้ของอิสราเอลเนี่ยมียุทธศาสตร์ที่แยบยลมากๆเลยและทำมาอย่างยาวนานหลายสิบปีแล้วคืออิสราเอลเนี่ยรู้ดีนะครับผมว่าวิธีที่อิสราเอลเนี่ยจะเอาชนะประเทศคู่ขัดแย้งต่างๆของอิสราเอลโดยเฉพาะนะครับผมกลุ่มประเทศอาหรับได้เนี่ยวิธีก็คือต้องแยกนะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สมัครสมานสามัคคีกันสร้างฝ่ายสร้างความแตกแยกนะครับผมสร้างความไม่ลงรอยกันระหว่างกลุ่มประเทศพวกนี้เพราะถ้าเกิดเดี่ยวๆเนี่ยอิสราเอลเนี่ยสามารถสู้ได้หมดทุกประเทศเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรวมตัวกันเนี่ยอิสราเอลก็เอาไม่อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอย่างในซีเรียเลบานอนหรือเยเมนอิสราเอลเนี่ยก็ใช้วิธีในการเข้าไปแทรกแซงนะครับผมในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเหล่าบรรดาประเทศต่างๆเพื่อให้ได้ประโยชน์ทางนี้นั่นเองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของอิสราเอลแต่กลับกันเนี่ยตุรกีเนี่ยนะครับผมเขาไม่ได้มียุทธศาสตร์แบบนี้ตุรกีเนี่ยนะครับผมมีความต้องการที่จะ unify นะครับผมหรือรวมประเทศในตะวันออกกลางให้มีความเป็นหนึ่งเดียวซึ่งก็แน่นอนนะครับผมว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของตุรกีให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตุรกีเนี่ยเสนอตัวเองในการทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างการไกล่เกลี่ยนะครับผมหรือข้อขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆหลายคู่ขัดแย้งแต่ก็ไม่ได้มาโลกสวยอะไรนะครับผมสุดท้ายเนี่ยมันก็เพื่อประโยชน์ของการที่ตุรกีเนี่ยจะขยายแผ่อิทธิพลไปยังประเทศเหล่านั้นแต่ก็กลับกลายเป็นว่านะครับผมทั้งตุรกีและอิสราเอลเนี่ยต่างคนต่างมีวิธีของตัวเองแต่จุดหมายของทั้งคู่มีเหมือนกันก็คือการเป็นที่หนึ่งในภูมิภาคนี้นั่นเองพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมมันเหมือนสงครามเย็นย่อมๆระหว่างอิสราเอลและตุรกีในภูมิภาคตะวันออกกลางและอะไรนะครับผมที่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเอ้ยทั้งสองเนี่ยกำลังขยายอิทธิพลนะครับผมไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ยกตัวอย่างเช่นกรณีแรกคือในซีเรียเราจะเห็นได้เลยว่าทั้งอิสราเอลและตุรกีเนี่ยนะครับผมเข้ามามีส่วนในความขัดแย้งสงครามกลางเมืองซีเรียอย่างยาวนานอย่างอิสราเอลเนี่ยนะครับผมก็ทำการส่งทหารเข้าไปในซีเรียและมีความพยายามนะครับผมที่จะทำให้ซีเรียเนี่ยอยู่ในสภาพของความแตกแยกนะครับผมแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายสกัดขานะครับผมฝั่งของรัฐบาลเพื่อที่จะไม่ให้ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับผมสามารถกลับมารวมชาติซีเรียได้อีกครั้งเพราะถ้าเกิดนะครับผมรัฐบาลซีเรียเนี่ยฟื้นฟูชาติกลับมาได้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลายมาเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลเนี่ยมันก็จะมีมากทวีขึ้นไปอีกแต่ในส่วนของตุรกีเนี่ยนะครับผมตุรกีเนี่ยพยายามที่จะทำให้ซีเรียเนี่ยกลับมาฟื้นฟูนะครับผมรวมกันภายใต้รัฐบาลกลางได้อีกครั้งหนึ่งเพราะแน่นอนนะครับผมประการแรกเลยเนี่ยก็คือฝั่งที่เป็นรัฐบาลของซีเรียในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นฝั่งที่โปรตุรกีและได้รับการสนับสนุนจากตุรกีอย่างมากและประการที่2เนี่ยถ้าเกิดซีเรียเนี่ยนะครับผมกลับมาฟื้นฟูชาติรวมกันได้อีกครั้งหนึ่ง ซีเรียเนี่ยก็จะกลายมาเป็นนะครับผม foothold ที่สำคัญ หรือเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญนะครับผมสำหรับตุรกีหากเกิดความขัดแย้งกับอิสราเอลขึ้นเพราะซีเรียเนี่ยก็มีพรมแดนนะครับผมติดทางตอนเหนือกับอิสราเอลเหมือนกันนะครับผมยังบริเวณที่ราบสูงโกลานเนี่ยแหละส่วนกรณีตัวอย่างที่2เนี่ยก็คือเกาะไซปรัสเกาะไซปรัสเนี่ยนะครับผมก็เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกนะครับผมซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าอยู่ตรงกลางระหว่างตุรกีกับอิสราเอลเลยก็ว่าได้ฟังดูเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นสถานที่แปลกๆที่ไม่น่ามีการเผชิญหน้ากันได้แต่เรียกได้ว่าไซปรัสเนี่ยก็เดือดไม่แพ้กันเลยพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆอิสราเอลเนี่ยได้ทำการเพิ่มกำลังนะครับผมทหารที่นั่นเนี่ยอย่างต่อเนื่องโดยทำการซ้อมรบนะครับผมร่วมทางเรือและสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลไซปรัสที่เป็นรัฐบาลเชื้อสายกรีกแต่กลายเป็นว่าในมุมมองของทางฝั่งตุรกีเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าการที่อิสราเอลเนี่ยขยายอิทธิพลไปยังไซปรัสเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคงร่วมนะครับผมแต่เป็นยุทธศาสตร์ในการโอบล้อมตุรกีจากทางใต้โดยที่มองว่าอิสราเอลเนี่ยกำลังพยายามนะครับผมจะตีกรอบและจำกัดการเข้าถึงเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของตุรกีเราจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการปะทะกันโดยตรงเนี่ยแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เริ่มมีการสนับสนุนนะครับผมรัฐบาลหรือฝั่งของตัวแทนของตัวเองในพื้นที่ที่แต่ละฝั่งเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นภัยคุกคามของตัวเองซึ่งความขัดแย้งระหว่างตุรกีกับอิสราเอลเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเวลาที่อิหร่านทะเลาะกับอิสราเอลนะอันนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุผลทางการเมืองเหตุผลทางศาสนาเหตุผลทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเนี่ยแต่มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนในตอนของตุรกีที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เพราะตุรกีเนี่ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนาโต้เหมือนกันซึ่งกลุ่มนาโต้ใครนำล่ะก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอเมริกาเนี่ยก็เป็น back ใหญ่ของอิสราเอลไม่ใช่เหรออย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเพื่อนของอเมริกาทะเลาะกันเองหรือเปล่าจะว่าอย่างนั้นก็ถูกซึ่งถ้าเกิดอิสราเอลเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีตุรกีขึ้นมาจริงๆเหมือนที่ทำกับกาตาร์เนี่ยกาตาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกับอเมริกานะแต่กาตาร์ไม่อยู่ในนาโต้นะครับผมนาโต้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ามาตราที่ 5 หรือ Article 5 ระบุว่าถ้าเกิดโจมตีนะครับผมสมาชิกคนใดคนหนึ่งในนาโต้เนี่ยก็คือการโจมตีทุกคนเรียกได้ว่านี่เนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับอิทธิพลของสหรัฐเป็นอย่างมากเพราะมันจะอยู่ในสภาพที่อเมริกาเนี่ยจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเป็น dilemma นั่นเองเพราะลองคิดภาพตามว่าถ้าสมมติว่าอิสราเอลเนี่ยเกิดทิ้งระเบิดนะครับผมใส่เป้าหมายอะไรก็ได้ที่อยู่ในตุรกีเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการโจมตีใส่ตุรกีแล้วถูกไหมแล้วทีนี้เนี่ยตุรกีเนี่ยก็อาจจะเรียกร้องนะครับผมให้นาโต้เนี่ยใช้ Article 5 หรือมาตราที่ 5 ใส่อิสราเอลแต่ทีนี้เนี่ยคนที่กุมบังเหียนของนาโต้เนี่ยคือใครกันก็คืออเมริกาเนี่ยแหละครับทีนี้มันก็เป็นดาบสองคมแล้วเพราะถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยเลือกเข้าข้างฝั่งของอิสราเอลมันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของอเมริกาในฐานะผู้นำนาโต้เนี่ยหดหายลงไปอย่างมากเลยนะครับผมทีนี้ในกลุ่มประเทศสมาชิกอื่นๆเนี่ยก็อาจจะคิดดูแล้วว่าเฮ้ยนี่ขนาดตุรกีที่เป็นสมาชิกเนี่ยอเมริกายังไม่สนับสนุนเลยไหนจะยังโปแลนด์อีกล่ะที่รัสเซียโจมตี ถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีเล็กๆแต่ก็เป็นในพื้นที่ของโปแลนด์ก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรกับรัสเซียเลยอย่างนี้กลุ่มนาโต้ของเรายังมีความน่าเชื่อถืออยู่หรือเปล่าแต่กลับกันถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยเลือกที่จะใช้มาตราที่ 5 กับอิสราเอลเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะอิสราเอลกับอเมริกาเนี่ยนะครับผมมีความร่วมมือกันที่ลึกซึ้งในมิติที่มากกว่าการทหารนะครับผมในแง่ของการเมืองเศรษฐกิจและการเมืองภายในของอเมริกาด้วยถ้าเทียบง่ายๆสมมุติว่าเป็นละครเนี่ยอิสราเอลเนี่ยน่าจะเหมือนกับเป็นนะครับผมลูกชายคนโตของประธานบริษัทนะครับผมที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวพ่อเนี่ยก็อยากจะสั่งสอนนะครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนั่นเองนะครับอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้นะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมความขัดแย้งระหว่างตุรกีและอิสราเอลเนี่ยพวกนักวิชาการเนี่ยนะครับผมเขาเรียกความขัดแย้งนี้ว่าโซนสีเทาหรือ gray zone ที่อยู่ในระดับสูงนะครับผมตลอดเวลาซึ่งเขาขยายความว่าไอ้ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารกันอย่างโดยตรงไม่น่าใช่การส่งเครื่องบินเรือรบไปทิ้งระเบิดใส่กันแบบโจ๋งครึ่มเพราะทั้งคู่รู้ดีว่ามันเป็นราคาที่สูงเหมือนกับอเมริกาโซเวียตในยุคสงครามเย็นนะครับผมเขาก็ไม่กล้าซัดใส่หน้ากันตรงๆในยุคนี้ความขัดแย้งแบบ gray zone ระหว่างอิสราเอลกับตุรกีเนี่ยมันหมายถึงนะครับผมเป็นยุคของปฏิบัติการลับหน่วยมอสซาดการโจมตีทางไซเบอร์สงครามตัวแทนและการโจมตีแบบเจาะจงซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะฟังดูเล็กๆนะครับผมแต่ไม่ใช่เลยมันสามารถสร้างความเสียหายระดับสูงให้กับประเทศประเทศหนึ่งได้นะครับผมถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนการปกครองได้เลยทุกคนก็เห็นนะครับผมโลกยุคนี้เนี่ยมันเปราะบางมากเนปาลเนี่ยรัฐบาลสิ้นอำนาจในระยะเวลาเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเป็นระดับของหน่วยปฏิบัติการลับของ2มหาอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายให้มากกว่านี้เท่าทวีเลยก็เป็นได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสงครามเย็นยุคใหม่ในตะวันออกกลางก็ไม่เวอร์เกินไปนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างกับการวิเคราะห์นี้ของอัลจาซีรานะครับผมอันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์มาเองนะแต่มาแปลให้ฟังเฉยๆก็มีความน่ากังวลอยู่จริงนะครับผมถ้าเกิดพูดถึงเค้าโครงความเป็นไปได้จากหลักฐานเชิงประจักษ์ในความพยายามที่จะขยายอิทธิพลของทั้งตุรกีและอิสราเอลท่านผู้ชมคิดกันว่าไงบ้างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ